ตัดมาที่ห้องพักหลังเวที ทีมงานเข้ามาบอกเทนแบลงขึ้นไปก่อน เพราะเหมือนโทยะยังไม่มา ทุกคนแปลกใจ ทีมงานซุบซิบเรื่องโทยะเข้าโรงพยาบาล ผู้จัดการเกณฑ์ได้ยินเข้า รีบไปบอกฟูจิตานิ ข่าวเร็วมาก คนในงานรู้ข่าวกันหมด ทุกคนหันหน้ามองกัน ในตอนนั้น อาคาเนะเดินกลับไปตีกลอง ทาคาโอกะบอกฟูจิตานิไปดูโทยะ และจะจัดการตรงนี้เอง ที่โรงพยาบาล โทยะรู้สึกตัว พยายามจะไปขึ้นเวทีให้ได้ ฟูจิตานิรีบวิ่งมาหาด้วยความเป็นห่วง ถึงแม้โทยะจะโดนแทงที่ท้อง เขาก็ยังอวดดี ในตอนนี้พี่น้องสองคนมีโอกาสได้นั่งคุยกันเงียบๆ ฟูจิตานิพูดถึงเรื่องเปียโนที่เคยทับมือที่ไม่เคยได้ถาม เพราะมีโทยะจึงแต่งเพลงมาได้จนถึงทุกวันนี้ ขอให้ช่วยมีชีวิตต่อไป ชื่นชมโทยะมาตลอด รู้สึกขอบคุณทั้งแม่และโทยะทั้งสองจับมือกัน แต่โทยะขอให้พยุงขึ้นไป เพื่อที่จะไปงานคอนเสิร์ต เขาสัญญาเอาไว้แล้ว ย้อนกลับไปตอนจะโดนแทง แฟนคลับสาวเรียกโทยะ แต่เขาไม่สนใจ เดินผ่านไปได้สักพัก เห็นชายปริศนาถือมีดปรีเข้าไปหาแฟนคลับสาว ทันใดนั้นเอง โทยะได้เอาตัวไปบังไว้ แต่เขาเองก็ยังขอโทษแฟนคลับสาวที่ทำเสื้อผ้าเปื้อนเลือด เขาจำได้ตลอดว่าแฟนคลับคนนี้มาดูเขาทุกครั้ง ตัวเขาเองขอให้แฟนคลับสาวไปเปลี่ยนชุดแล้วกลับมาดู โดยให้สัญญาใจว่าคืนนี้เขาจะต้องขึ้นโชว์แสดงให้ดู ทุกคนต่างโห่ร้องหาโทยะ จู่ๆ เขาก็โผล่ขึ้นหน้าจอ อ้างว่าท้องไส้ไม่ดี ขอบคุณที่ทุกคนยังรออยู่ เขาบอกรักแฟนคลับทุกคน ในตอนนี้เขาแนะนำฟูจิตานิบ่นว่าเกลียดกันมากๆ แบบติดตลกไป ลึกๆแล้วเขารักกัน และหวังดีให้กันเสมอ คอนเสิร์ตที่ไลฟ์บนดาดฟ้า และกองทัพเสริมบนเวที ทุกคนต่างทำออกมาได้ดีมาก เหมือนกับว่าเคยซ้อมด้วยกันมาก่อน และนั่นเป็นเพลงที่สองพี่น้องบังเอิญแต่งขึ้นมาคล้ายๆกัน ระหว่างทางเดิน มาฮิโร่เห็นทุกคนมีความสุข และอยากให้โทยะมีตัวตนอยู่ ขอให้โทยะพาไปถึงจุดที่สูงที่สุดสักครั้ง เพราะตอนนี้ยังไม่รู้ว่านี่คือจุดที่สูงสุดหรือยัง ระหว่างทางเดิน ฟูจิตานิได้เดินสวนทางกับคุณหมอปริศนา ก่อนจะไปฉลองเล็กๆที่สนาม ทาคาโอกะไม่เคยพูดเยอะขนาดนี้มาก่อน จนโดนซากาโมโตะแซว ทาคาโอกะเลยชวนทุกคนเล่นกิจกรรมทั้งแก๊งซะเลย แต่ถ้าใครแพ้ต้องสารภาพว่าตอนนี้ชอบใครอยู่ ทำให้ฟูจิตานินึกย้อนกลับไปที่คุณหมอปริศนา คุณหมอบอกว่าร่างกายของเขาเล่นดนตรีไม่ไหวแล้ว เขาเองไม่ยอมแพ้ ยืนยันจะทำต่อไป กลับมาที่อาคาเนะร่อนจาน ทาคาโอกะและซากาโมโตะทายว่าวืดแน่นอน ส่วนฟูจิตานิช่วยเชียร์ว่าโดนแน่นอน แต่สุดท้ายก็ไม่โดน ตามสัญญา คนแพ้ต้องบอกความลับ เริ่มที่ฟูจิตานิบอกทุกคนว่า Arena Tour confirm แล้ว ทุกคนดีใจสุดๆ ตัดมาที่ Arena Tour โปสเตอร์ขนาดใหญ่ ผู้ชมเต็มฮอลล์กับความมุ่งมั่นของเทนแบงค์พวกเขาเปิดคอนเสิร์ตได้ดี ทุกอย่างเป็นไปได้สวย มีสัมภาษณ์ และทัวร์คอนเสิร์ตตามมาอีกมากมาย ทั่วทุกมุมต้องรู้จักพวกเขาแน่นอน ที่ร้านแม่อาคาเนะ เอโกะโทรไปอวดว่า ทุกคนในร้านเป็นแฟนคลับเทนแบงค์หมด อาคาเนะดันจับไต๋ได้ว่าจริงๆแล้ว เธอแค่จะโทรมาอวดแฟน เอโกะบอกว่าไปขอที่ศาลเจ้ามาได้ผลดีมาก แนะนำให้เธอชวนฟูจิตานิไปลองดู ในห้องซ้อม ฟูจิตานิคุยแต่เรื่องดนตรีกับทาคาโอกะตลอด จนผู้จัดการเกณฑ์แซว ส่วนอาคาเนะทำ checklist เพราะได้ไปหลายๆที่ แต่ซากาโมโตะแอบเห็นศาลเจ้า ฟูจิตานิคิดว่าคริสต์มาสปีนี้ชวนทุกคนอยู่ด้วยกัน อาคาเนะเสนอไปศาลเจ้า แต่ทุกคนมีนัดกันหมด ส่วนฟูจิตานิไม่ปฏิเสธ ที่ล็อบบี้โรงแรม มีแฟนคลับเข้ามาทักทายอาคาเนะ ฟูจิตานิเห็นอย่างนั้น เลยเอาหมวกมาให้ใส่ แฟนคลับจะได้ไม่กวนใจ ก่อนออกไป ซากาโมโตะเปลี่ยนใจไปด้วย เลยถอดแว่นให้อาคาเนะใส่ แต่ไม่ทันไร ฟูจิตานิก็เอาแว่นไปใส่ แล้วบอกว่าแว่นนี้สุดยอดไปเลย ที่ศาลเจ้าทุกคนต่างไหว้ขอพร ซากาโมโตะแอบมองอาคาเนะ แต่ต้องหักหลบเพราะฟูจิตานิ ระหว่างเขียนแผ่นไม้ขอพร อาคาเนะหันไปสบตากับฟูจิตานิ โดยทั้งสองอยู่ในสายตาซากาโมโตะ ส่วนฟูจิตานิมานั่งจิบกาแฟรอ แต่นั่นแหละการใช้ชีวิตมันยาก แม้แต่ใส่นม ยังไม่รู้เลยว่าต้องใส่บนฝาหรือต้องเปิดฝาก่อน ทั้งสองขำขันกัน ซากาโมโตะไม่ค่อยพอใจ เลยต้องขอตัวไปเข้าห้องน้ำ ระหว่างทางได้หันไปเจอคำขอพรของอาคาเนะที่ขอให้ได้อยู่ข้างๆฟูจิตานิ ส่วนฟูจิตานิขอให้ทัวร์คอนเสิร์ตนี้สำเร็จ อาคาเนะตามหลังมาเพื่อบอกตัวเองเป็นคนหัวทึบ ซากาโมโตะคงชอบฟูจิตานิมากๆ และคงคิดว่าเธอคงเป็นคู่แข่งแน่ๆ ซากาโมโตะหมดปัญญาที่เธอหัวทึบจริงๆ อาคาเนะรู้แล้วว่าฟูจิตานิคงไม่รับรัก เธอเองคงเก็บความรู้สึกดีๆไว้แค่นี้ อยู่ๆก็มีปาปารัสซี่แอบถ่าย ซากาโมโตะรีบคว้าอาคาเนะวิ่งทันที แต่เธอนึกได้ว่าลืมฟูจิตานิไว้ เธอจะกลับไปตาม ซากาโมโตะคว้าแขนเธออย่างไว ไม่อยากให้ไปเลย ที่สตูถ่ายทำวิดีโอใหม่ ซากุระอิตั้งใจถ่ายทำเพลงมาก พอสั่งคัด เธอก็รีบวิ่งมาหาอิจิได เพราะไม่ชอบเพลงแบบนี้ และต่อว่าตัวคุณเองแต่งเพลงเองก็ไม่ได้ ส่วนอิจิไดที่ไม่ยอมรับ รอวันที่ฟูจิตานิกลับมา เขาจะทำได้เหมือนเดิม ฟูจิตานินั่งแต่งเพลงเงียบๆ ซากาโมโตะเดินตามมาหาจนเจอ พยายามแต่งเพลง แต่ก็ไม่ลงล็อกสักที ซากาโมโตะดูแล้ว เลยแนะนำไปนิดหน่อย ทำให้ฟูจิตานิเข้าใจ แต่เริ่มไม่ไหว เพราะเหนื่อยมากแล้ว ซากาโมโตะที่พอมีขนมติดมาบ้างนิดหน่อย ยื่นให้ฟูจิตานิต่อชีวิต พร้อมถามว่ามีอะไรที่สำคัญกว่าดนตรี ถ้าไม่มีขออาคาเนะจังนะ ระหว่างที่วงซ้อมอยู่ จู่ๆซากุระกิเดินดุ่มๆเข้ามา ขอให้ฟูจิตานิรับผิดชอบ แต่งเพลงให้ต่อไปเรื่อยๆ ฟูจิตานิขอให้กลับไปก่อน อาคาเนะเห็นอย่างนั้น จึงพาซากุระกิออกไปข้างนอกก่อน และปลอบใจให้เธอใจเย็นลง ซากุระกิที่พอจะได้สติขึ้นมาบ้าง เธอเดินออกไปแล้วหันกลับมาบอกว่าอยากจะขยี้เทนแบงค์ให้วงแตกไปเลย ขอให้เธอเลิกใจดีกับเขาสักที เพราะเธอจะทำทุกอย่างให้ฟูจิตานิอยู่กับเธอให้ได้ ถึงอย่างนั้นอาคาเนะได้บอกว่าดนตรีมันช่วยให้ใครเป็นของเราไม่ได้หรอกนะ อยู่ๆมีสายเข้าจากผู้จัดการเกณฑ์ หน้างานก็วุ่นวาย คอนเสิร์ตได้ถูกยกเลิกไปหมด อิจิได พอใจกับผลลัพธ์นี้มาก ฟูจิตานิร้อนใจมาหาอิจิไดทันที หลังจากนั้นฟูจิตานิบอกทุกคนในวงว่าจะไลฟ์สด ตัวเขาและเปียโนคู่ใจ คนในวงนั่งดูอย่างสิ้นหวัง ส่วนอาคาเนะที่วิ่งไปหาฟูจิตานิที่กำลังขึ้นไลฟ์อยู่ ซากาโมโตะเรียกจากข้างหลังแล้วเข้าไปกอด ขอแค่ห้าวิ พร้อมสารภาพว่าชอบเธอมากๆ ในคืนหนึ่ง แมวมองมากมายชวนทาคาโอกะทำวง เขาปฏิเสธหมด จนกระทั่งได้ยินเสียงเพลงของนักร้องริมทาง ทำให้เขาประทับใจฝีมือฟูจิตานิมาก พอจบเพลง เขาถือวิสาสะดึงรั้ง แล้วแนะนำตัวว่าเล่นกีตาร์ได้นะ ฟูจิตานิปฏิเสธ ทำไม่ไหว แล้วเดินจากไป ที่ห้องอัดทาคาโอกะอัดเสียงกีตาร์ไม่ผ่าน แล้วตัวฟูจิตานิเองก็ไม่ไหว แต่ไม่ยอมพัก เขาพยายามสุดตัว เรื่องของเมื่อคืนก็หนักมากพอแล้ว ทาคาโอกะเอาแต่ถามว่าจะเอาเพลงแบบไหนกันแน่ เพราะยังไงเพลงนี้มันก็คือเพลงของฟูจิตานิ ฟูจิตานิอยากให้ทำเพลงออกมาในแบบของทาคาโอกะมากกว่า อยากให้แสดงตัวตนของตัวเองออกมา ทาคาโอกะลองเริ่มใหม่อีกครั้ง สุดท้ายการอัดเสียงก็สำเร็จ เขาไม่รอช้า รีบเปิดประตูออกมา แล้วรีบเข็นฟูจิตานิไปพักผ่อนทันที อิจิไดเดินวนอยู่ในห้อง นึกคิดเรื่องที่ฟูจิตานิมาหา ที่โดนยกเลิกคอนเสิร์ตทั้งหมด แม้เขาจะอ้าแขนรับฟูจิตานิให้กลับมา พยายามขอร้องอ้อนวอน แต่ฟูจิตานิไม่รับคำขอ เพราะตัวเขาเองได้เดินทางออกไปไกลแล้ว ทาคาโอกะจะออกไปข้างนอก อิจิไดก็ขับรถมาจอดเทียบ ที่ห้องซ้อม ความอึดอัดของอาคาเนะที่อยากจะบอกซากาโมโตะ ในตอนนั้น ซากาโมโตะจะเข้าไปจูบเธอ แต่ทั้งสองต้องหันไปในทิศทางเดียวกัน เพราะฟูจิตานิมีเสียงในหัวอีกแล้ว ทันใดนั้นเอง ทาคาโอกะเดินปรี่เข้ามากระชากคอเสื้อฟูจิตานิ รู้สึกโกรธอยู่เต็มอก แต่ก็กอดเขาไว้แน่นสุดๆ พร้อมบอกว่าจะออกจากวง เพราะไม่อยากให้ฟูจิตานิต้องตาย แต่ถึงอย่างนั้นฟูจิตานิเองก็ยังอยากให้ทาคาโอกะเล่นกีตาร์ต่อไปมากกว่า ท่ามกลางความตกใจยังมีสองคนที่ยืนสับสน ทาคาโอกะกลับห้องไปเก็บของ สองคนเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทาคาโอกะเล่าว่าอิจิไดเล่าให้ฟังว่าฟูจิตานิเป็นเนื้องอกในสมอง ในตอนแรกคิดว่าหายไปเพราะไปรักษา แต่ไม่เลย เขาใช้เวลาที่เหลือทั้งหมดเพื่อแต่งเพลง ทาคาโอกะไม่อยากให้เขาฝืนอีกต่อไป เลยยืนยันว่าจะออกจากวง เพราะอยากให้เขาได้พัก อิจิไดตัดลมหายใจของเทนแบงค์นั่นคือฟูจิตานิเพื่อสร้างความมั่นคงให้ตัวเอง ซากุรากิคิดว่าฟูจิตานิไม่ยอมแพ้แน่นอน เพราะเขาคนนั้นเชื่อในเสียงดนตรี ทุกคนต่างอยู่กันคนละมุม อาคาเนะรู้สึกผิดที่ไม่ได้สังเกตอาการเขาเลย ซากาโมโตะเห็นด้วยที่ต้องยุบวง แม้จะเสียใจอยู่ลึกๆที่จะไม่ได้ไปต่อ เพราะนี่คือบ้านอีกหลังของเขาเหมือนกัน มองย้อนกลับไป ทาคาโอกะถูกแมวมองตามให้ไปเข้าวง อยู่ๆ ฟูจิตานิกลับมาตามตื้อให้ทาคาโอกะมาทำวงด้วยกัน จนถึงทุกวันนี้ ในคืนนั้น อาคาเนะกลับไปที่ศาลเจ้า เธอขอพรให้ช่วยฟูจิตานิ ไม่ว่าอะไรก็ยอมแลกหมด ต่อให้ต้องพรากเสียงดนตรีไปจากฟูจิตานิก็ตาม อยู่ๆ เธอหันไปตามกระดานไม้ขอพร เจอกระดานไม้ของฟูจิตานิที่ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ได้มาเจอกับพวกเทนแบงค์เห็นอย่างนั้นแล้ว อาคาเนะรีบกลับมาที่ห้องซ้อม แทนที่เขาจะเปิดประตู เธอปีนไปที่หน้าต่าง เห็นฟูจิตานิกำลังแต่งเพลง เธอมาถามให้แน่ใจว่าจะอยู่ไม่ได้ใช่ไหม ถ้าขาดดนตรีไป จึงได้เลือกพวกเขา และเสียงทั้งหมดที่เธอมีนั้น ขอยกให้ฟูจิทั้งหมดเลย จากนั้นเธอพาเขาออกไปข้างนอก โดยที่สองคนพยายามวิ่งตาม